สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน ID รองนะครับ ID รองเนี่ยสามารถจบเพชร2ได้แล้วนะ สะสม ruby ต่อสัปดาห์อยู่ที่140ครับผมแต่ต้องขยันเล่นทุกวันว่างั้นเถอะ ตึงๆค่อยๆขยับความเก่งขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับ ID รอง กดรับไป140 ruby นะตอนนี้ครับ ruby ของผมมี 6,900 ruby โอ้ อีก100เดียวจะแตะแล้วจะแตะ 7,000 แล้วโอ้โหตึงๆครับผม เปิดกาชากันเป็นเดือนใหม่ละ หาบาวช้าง จะมาไหม นักรบช้างบาวนักรบช้างนะครับผมมีตั๋วกาชาอยู่192ใบครับผม แต่ว่า ผมคิดว่าตัวเนี้ยมันแล่หนักอยู่นะ แล่หนักมาก แล้วถ้าเราได้มาเกียร์เราลดแร่ไม่สุดเนี่ย จะหนักหน่วงแค่ไหน อ่ะหยอดไปก่อนแล้วกันนะครับหยอดไปก่อนแล้วกันเดือนนี้ยังไงก็เก่งสำหรับบาวช้างนะครับ เพิ่มโอกาสได้รับบาวและโคนี่นะครับโคนี่งิ้วนี่ก็มีอมตะอยู่นะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวส่องดูก่อน skill buff barrier นี่นะครับสร้าง barrier นะครับผม ให้พรรคพวกด้วย ก็พอได้อยู่ แต่ที่ดีที่สุดก็คือตัวนี้แหละอยากได้ตัวนี้นะครับ ID ลองจะเกิดไหม ยกเลิกพอเป็นพิธีนะครับ ไป เดี๋ยวรู้เลย จะมาเปล่า ID รองเนี่ย หยอดเล่นๆอาจจะหยอดไม่เยอะนะครับอาจจะหยอดไม่เยอะนะ หยอดนิดๆหน่อยๆพอผมคิดว่าตัวนี้มันแล่หนักเกินไป หยอดสักนิดหน่อยก็พอละ ได้ก็เล่นไม่ได้ก็ข้ามอะไรประมาณนี้นะ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนะ พอใจที่ตรงไหนก็หยุดละ เอาละเดี๋ยวรู้เลยครับผม บาวช้างก็มาดิวะบาวช้าง ไอดีลองยังขาดตัวชนดีๆอยู่นะ มาเลยมาเลยส่งมาเลย มา ช้างไม่มาครับผม ไปเรื่อยๆครับ สักนิดสักหน่อย ยังไงยังไง โอ้โหได้ทาสีมาแล้วครับผม ช้างไปไหนบาวเหมือนกัน ต้องเข้าแล้วช้างเอ้ยบาวช้าง นักรบช้างมา ไม่มาครับเปิดสัก2ทีแล้วกัน เหลือแล้ว150ใบก็พอ นิดหน่อยนิดหน่อย นี่อยู่ใน ID รองนะครับ โอ้โหได้เลือดร้อนครับบาวเหมือนกัน อีกสักรอบหนึ่งครับ ID รอง ตึงๆลูกตึงๆแสงมืดดีๆมาดิ ได้แต่บาวแต่ช้างไม่ออกนะครับพักผ่อนก่อน ไม่เป็นไร บาวช้างไม่มาก็ไม่เป็นไรเรามาสุ่มตู้นี้ด้วย สุ่มโอ้โหผมมีตัวลุงอยู่280นะครับสุ่มได้5รอบอะ รอบนึงใช้50ตัวนะครับ50ตัวลุง เดี๋ยวผมจะสุ่มตัวชนนี่ก่อนเลย มา สุ่ม50ใบนะครับออก10ตัวนะครับผม จะเป็นไง เด้งมาเลย10ตัว แต่ตอนคายบอลนี่คายบอลมา6นะ10ตัว ทาสีมาอีกแล้ว ยังไงลูก อัศวินไม่ออกนะครับ มันคือตัวหน้าตู้นะ อัศวินเนี่ย ไปต่อครับผม เอ๊ยยังไง มาเลยลูกมา สุดมาแล้วสุด ดุริยาง โอ้โหอัศวินไม่ออกเลยฮะ อีกสักทีดิ ไปครับ ตู้สายพลัง เปิดกาชาเล่นๆนะ เดี๋ยวไปตู้ไหวพริบกับว่องไวบ้างนะครับผม ดำดุริยางมาอีกแล้ว ชุดดำมาบ่อยยัง นักเรียน เด็กประถมก็มา อัศวินไม่โผล่เลยครับผมแสงมืดไม่ออกนะ ไปเดี๋ยวมาหยอดตู้นี้บ้างนะครับ ตู้นี้สายไหวพริบ มาตัวป่วนสายไหวพริบนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ หุ่นไล่กา หุ่นไล่กา โอ้ย หุ่นไร้กาอยู่ไหนอะลูก ไม่ออกเลยฮะ และรอบสุดท้าย สายว่องไว มา ไป ว่องไวว่องไว ตัวชนแล้วเอ้ยเขาเรียกว่าสายพลังแล้วสายไหวพริบแล้วอันนี้ ว่องไวว่องไวจะเป็นยังไง การบินหน้าตู้จะออกหรือเปล่าลูก โอ้บินมาอีกแล้วอะ หน้าตู้ก็ไม่ออกเลยครับโอ้โหตัวหน้าตู้ไม่ออกเลยนะ แต่ก็ยังมีตัวที่เราแบบไม่เคยเห็นมาก่อน เดี๋ยวจะปั้นไปเรื่อยเอาค่าใส่ภาพไปเรื่อยเรื่อยๆนะครับ ช้าง ผมคงไม่สุ่มแล้วนะไอดีลองเอาแค่นี้พอ ดองตั๋วไป มันก็ยังไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้มากที่สุดนะครับ อยากได้บอสมืดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะดูบนหน้าจอนะครับดูบนหน้าจอ ทีมแบบนี้จบเพชร2ได้แล้วนะ ตึงๆครับผม วิธีเล่นนะครับ เราก็จะหาทีมที่เราไม่มีทีมที่เขาอ่ะไม่มีการบินนะครับ ทีมนี้ครับ ไม่ได้ใส่กันบินมา หวดเลย แล้วเวลาผมเล่นผมก็ลงไป3ตัวแบบนี้นะฮะ ไป กาชาไอดีลองไม่ออกเลยครับ ไปดิครับบินไปจิกป้อมเลยนะลูก ทีมเขาหนาแน่นกว่าเราเยอะเลยนะฮะ ไม่ไหวแล้วพัดไปก่อนครับเลือดป้อมเหลือ90เขาอย่าพัดเรากลับนะ อย่าพัดเรากลับนะจิกป้อมไปก่อน จิกป้อมไปก่อนลูก พายุเอ้ยกลัวพายุ กลัวเขาพายุอัดป้อมเรานะ แต่ก็ได้อยู่3ตัวนะครับลงไปเลย3ตัว ตัวบิน1ตัวเป็นอลิสบินนะครับแล้วก็มูนับนายอำเภอ แบบว่าบาเรียสมบูรณ์แบบอีกตัวหนึ่งใส่ไปเท่ๆ9ดาวแม็กครับเจสสิก้าโค้ดเนมเลสนะครับ ตึงๆ ไปกันต่อฮะ รูบี้ก็จะ 7,000 อยู่ลำไรสัปดาห์หน้าตึงแน่นอนครับ ต้องขยันเล่น PVP บ่อยๆนะครับ รูบี้ส่วนมากก็จะได้จาก PVP นี่แหละ ทีมนี้ไม่มีกันอีกแล้ว ไป 3 ตัวก็เฟี้ยวได้ อนาคตมูล ได้มูลนายอำเภอซ้ำก็สนุกนะพูดถึงอ่ะ ถ้าได้ซ้ำนะครับ9ดาวแม็กแน่นอน ตัวนี้แค่บวก1อยู่นะมูลนายอำเภอผมบวก1อยู่ อุ้ยผมอะยันหน้าป้อมแล้วครับ เอ้ยอุ้ยดีนะพัดทันดูเลือดป้อมผมดิเหลือ55เกือบแล้วเกือบแล้วครับผม อุ้ยดีนะมีพายุเก็บไว้พัดทันนะครับผม ดูสิจะเป็นยังไง จิกป้อมเร็วๆลูก จิกเร็วๆจิกเร็วๆ3ตัว ตัวบิน1นี่ไง3ตัวก็ฟิลได้ครับไปกันต่อครับผม ไอดีรอง ทีมนี้ไม่มีการบินอีกแล้วไปกันต่อฮะ ไปต่อเลย ไปต่อเนื่อง เอาละไปไปไป เล่นง่ายดีนะ เล่นบินเนี่ยเล่นง่ายกว่าเล่นง่ายเยอะเลย ไอดีหลักเนี่ยไม่ได้เล่นบินนะครับ แพ้กระจายไอดีรองนี่ชนะอย่างบ่อยครับถ้าเล่นบินนะครับ แต่การที่เราเล่นบินนะมันก็มีจังหวะพลาดก็มีนะครับ มีเหมือนกัน กันไม่อยู่อะไรเงี้ยนายอำเภอกันไม่อยู่ เอ้ย ตัวบิน จิกป้อมเร็วๆลูก นะอย่างเงี้ย damage ฝั่งตรงข้ามอาจจะรุนแรง หรือว่าแดงๆเราเยอะอะไรอย่างนี้นะ ก็มีบ้างมีแพ้บ้างนะผม ฝั่งเมื่อกี้เขาชนะเราเขาขึ้นทองเลย